พี่ครับพี่ครับ พี่เอาเคาน์เตอร์ไททันอะไปแลกตัวกากกิกกี้อย่าง Cosmic ทำไมอะครับพี่ โอ้ยมันเจ็บจี๊ด และนี่ก็คือตัวกากกิกกี้ Cosmic สุดอลังการงานสร้างที่ผมไปแลกมาดูไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยว่ามันกากแค่ไหน และนี่ก็คือมหากาพย์เทรดไททันต้องบอกว่า Dragon Titan Drillman ระดับ Cosmic แถม buff Master ด้วยนะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะ trade ได้กันอะไรกันบ้างนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ หลายคนบอกว่ามันกากนะฮะ ผมก็ไป trade ต่อนะฮะ <laughs> trade ต่อกว่าจะได้ตัวนี้มานะ เฮ้ยออฟโคตรตึง แต่มันกากซะงั้นน่ะ เอาละครับท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรกับมหากาพย์ในครั้งนี้ Cosmic Dragon Drillman นะฮะ โอ้โห ต้อง trade ทิ้งก่อนที่มันจะเยอะกว่านี้ทอง1,900นะครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไร buff มันตึงซะด้วย นั่นแหละฮะ ใช้งานได้ Master กับ Sniper เนี่ยมันต่างกันแค่ไหนครับท่านผู้ชมแต่อันนี้อยากรู้จริงๆนะฮะ ใครที่มีข้อมูลนะครับ buff Master กับ Sniper ทำไมหลายคนถึงบอกว่า Sniper ตึงกว่านะครับพี่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เราจะเอา Titan Drillman นะฮะ หรือ Dragon Drillman ไปปล่อยก่อน เอาละครับ ตอนนี้ไม่เจอสถานที่ที่เราจะปล่อยได้เลยนะ <laughs> เพราะว่าอะไรนั่นเหรอ แม่งเต็มว่ะบูธเต็ม แบบเบิ่มๆเลยนะฮะท่านผู้ชมแต่ไว้ก่อน เดี๋ยวหาบูธแบบไม่เจอเลยฮะ อุ้ยเนี่ยอะไรกันเนี่ย Cosmic ตึงๆ ตัวแรกนี่มันก็น่าจะได้อยู่นะเนี่ย นี่ฮะ Dragon โอเค หาก่อน เราจะแลกอะไรกันได้บ้างนะฮะสำหรับ Dragon มังกรแดงของเราทำไมมันกากได้ล่ะครับเนี่ย เราควรที่จะเอาตัวละครดีๆที่ไปลงด่านได้นะฮะ แล้วเราก็จะทำอีเวนต์ลงด่าน 24 ชั่วโมงอยู่ซะด้วยนะ อย่างนี้ลงไม่ได้แน่ๆ ไกลเกิน
bloxth.com จังหวะนี้อัปเดตใหม่อีกแล้วครับ กับตัวละครอควาแมน แน่นอนก็มีขายใน bloxth ด้วยเช่นกันครับ หรือคุณจะมองหาตัวละครไปติดบอร์ดแบบตึงๆ เหมือนผมแล้วก็ <laughs> ไม่พลาดแน่นอนนะฮะก็ bloxth โคตรเยอะกันเลยครับผม ใครที่ไม่อยากจะซื้อแบบสดๆ ก็มีกิจกรรมมินิเกมให้เล่นหลากหลาย map กันเลยทีเดียวครับ โคตรเยอะเช่นกัน และใน map คู่แข่งอย่าง Skibidi Toilet Tower Defense ก็มีตัวละครต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกมากมาย น่าจะมาทั้งหมดในเกมแล้วล่ะครับ โคตรเบิ่มนั่นมัน Drillman Dragon เฮดก็จะมีตัวเติมตัว อะไรทุกอย่างของอีเวนต์นะฮะและจะมีตัวละครสุด rare ที่อีเวนต์ก็เอาออกไปแล้วก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นกัน
โคตรตึงกาผมจะเดินไปเดินมาเจอบูธว่างผมว่าเอ้ยเกือบจะไม่ทันครับแย่งกันแบบยับยับ และกว่าจะเจอบูธว่างให้ผมวางตัวมาทำการแลกเปลี่ยนนี่มันก็ยากพอสมควรนะครับผม เดินไปเกือบครึ่งชั่วโมงกันเลยทีเดียวแต่นี่แหละครับ คือตัวละครที่ผมจะเอามาแลกเปลี่ยนเรือรู้ตัวมันตึงหรือเปล่าไม่รู้ที่เรารู้คอตึงๆแล้วพี่จะแลกนะครับนอนๆและนี่ก็คือ Dragon Titan Drillman ที่ผมเอามา trade ทิ้งเพราะว่าหลายคนแม่งบอกว่ากากจัดๆเห็นคอมเมนต์และเจ็บจี๊ดกากเกินมาแล้วว่าคนแรกว่ะ คนแรกมีอะไรกับข้อเสนอเด็ดๆสำหรับ Titan Dragon Drillman ระดับ master กันบ้างนะครับนอนๆ skill ยังไม่ได้นะเวสี่อยู่เลย <laughs> ข้อเสนอ สุดตึงเฮ้ยหลายท่านเอ้ย อะไรเนี่ยเอา Dragon Drillman มา trade กับกาแล็กซี่พี่ได้ยังไงพี่ไม่โอเค ตัวมันกี้ใช่ไหมครับน้องๆโหหลายคนเลยว่ะ ดูคนนี้Titan Cover Man หลายคนก็บอกว่าตัวนี้โคตรดี trade ได้หลายตัวแต่ผมคิดว่า ตอนนี้ผมควรที่จะหาตัวเล่นก่อนนะฮะเอ้ยนี่ก็กำลังหาตัวเล่นได้นะฮะแต่ว่ายังไม่โอเค เอาอีกแล้วเหรอ ยังไม่โอเคนะฮะ และก็ยังไม่โอเคนี่หลายคนก็คอมเมนต์บอกว่าโอ้โหพี่เรื่องมากแท้มันก็ต้องเรื่องมากเยอะนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องเลือกด้วยนะ <laughs> ถ้าเราอยู่ดีๆเขาเทรดอะไรมาก็ได้เรารับไปมั่วตัวมั่วไปหมดแล้วก็ขาดทุนนี่ครับท่านผู้ชม ปีเลยเอาแบบพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันยังโอเคนะเอาละครับตอนนี้ข้อเสนอก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆเลยนะฮะมาดูข้อเสนอต่างๆนานากันดีกว่า ว่าจะตึงเอ้ยอะไรวะเนี่ย ตัวนี้เหรอโอ้โหไม่โอเคเลย <laughs> ราคาตั้งกันเป็นโยชน์ให้ตายเถอะ จริงๆแล้วอีกตัวหนึ่งผมลงมาดับเฉยๆลงมาดับกันให้มันดูเยอะๆเอาละครับท่านผู้ชม เราก็นั่งรอตรงนี้ไปจนทำเหี่ยวไปอีกกี่นาทีไม่รู้ก็จะเจอข้อเสนอสุดตรึง อันนะ เทศไปเทศมานะครับเซิร์ฟนี้ไม่ตึงเลยครับผมไม่เจออะไรข้อเสนอแบบโดนอกโดนใจขอย้ายที่ก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ยย้ายที่ก็ยากเหลือเกินเซิร์ฟมันเต็มไปหมดเอาละครับท่านผู้ชมครับขอเวลานอกสักครู่ก่อนที่จะย้ายเซิร์ฟไปให้ได้ ผมจะต้องย้ายไปให้ได้ <laughs> ขยายเซิร์ฟมันซึมเศร้าขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยมันย้ายยากจริงครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กดมาแล้ว6 7 8เอ้ยได้แล้ว ได้แล้วเว้ย แล้วกว่าจะย้ายเซิร์ฟมาใช่ไหมดีใจยังไม่พอแล้วต้องมาหาบูธตั้งของอีกนะครับท่านผู้ชม จากตรงนี้แหละนะฮะกว่าจะเดินทางหาบูธตั้งของได้นี่คือแบบเต็มไปหมดเลยนะฮะต้องหาคนที่แบบพอดีพอดีกับการที่มันออกพอดีเฮ้ยพี่ก็บัฟตึงนะเนี่ย <laughs> แต่ไว้ก่อนแล้วกันเฮ้ยบูธว่างบูธว่างเฮ้ย ไม่ทัน โอ้โห เทรดทีแม่งเอ้ยให้ตายเถอะ มันวิ่งหาบูธต่อแล้วครับผมไม่ทันอีกแล้วฮะ โอ้โหชีวิตนี้เป็นเตซึมเศร้ากันเลยทีเดียวให้ตายเถอะ
2,000 years later.
กว่าจะผมจะเจอบูธว่างนี่ยังยากเฮ้ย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 เกือบไม่ทันนะฮะพอดีนี่พี่เซียนนะครับนอนๆ <laughs> เกือบกดไม่ทันแล้วครับนอนโอ้โห กว่าจะเจอบูธได้นะฮะบอกเขาเดี๋ยววิ่งวนประมาณ800ล้านรอบ เรามาดูกันครับ ว่า Dragon Drillman เราจะได้ตัวละครสุดตึงอะไรกันมาบ้างแต่ผมคิดว่าโดนใจผมก็พอแล้ว ขอตัวที่มันลงด้านได้ตึงๆอ่ะขอเอาไปใช้งานนะฮะ เอาละครับตอนนี้ก็เต้นเรียกลูกค้าก่อนนะฮะลูกค้ากลัวเลยไม่กล้าเข้าร้านกันเลยทีเดียว <laughs> ขอตึงๆครับนอนๆไม่มีข้อเสนออะไรมาเลยเหรอสงสัยบูธตรงนี้มันล้างเกินไปนะทำให้คนนั้นจับตาจับตูดได้ไม่โดนใจนะฮะ นี่มัน Dragon Drillman of Master เลยนะทุกคน สุดตรึงสุดจะจัดนะฮะใครตามหาตัวละครตุดตรึงตุดตารางตุดตารางยาอยู่ก็ได้เลยนะครับ ได้ตลอดทุกเมื่อทุกเวลาเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาทุกคนเลยเข้ามาครับเลยเข้ามาเลยเข้ามาตัวกีกี้ไกลๆอยู่นี้หมดแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่มาแล้วว่าข้อเสนอว่ามาจากพี่ผมแดงนี้แน่นอนชุดแดงแรงฤทธิ์คอตึงๆได้ไหมครับพี่เอาแล้วว่ามาสองคนสองติดเลยอะไรวะเนี่ย คอสมิกสุดครี โอ้โหนี่มันบวกอะไรกันมาเนี่ยบวกคือเจ็บจี๊ดนะฮะไตแทบหลุดกันเลยทีเดียว เกลือเกินให้ตายเฮ้อะไม่เอาดิพี่ขอตึงๆกว่านี้ได้ไหมเนี่ย และหลังจากนั้น เราก็เต้นเรียกลูกค้ารอบอีกนานแสนนานมาอีกแล้วเหรอ คนเดิมปะเนี่ย ไม่ใช่วะโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่ตึงเลยอะแต่ master ตัวนี้เอโกเซ่สุดตึงสุดไก่เชี่ย buff master มันดีป่ะวะทุกคน <laughs> master กับ sniper ไหนมันดีกว่ากันวะเชี่ยผมไม่รู้เลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห cosmic สองตัวก็ยังไม่โอเคและนี่อะไรกีกี้ไอ้ตายเถอะ ขอตึงๆทีดิครับนอนพี่รอเวลานี้มาสนานแสนนานแล้วเนี่ย พี่เต้นจนพี่เอวจะเคล็ดอยู่แล้ว นอนข้อเสนอสุดตึงสำหรับ Titan Dragon Drillman จะตึงขนาดไหน ขอแค่โดนใจพี่ก็พอนะฮะขอที่มันแบบพี่ขาดทุนนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็พี่ยังยอมรับได้แต่ถ้าพี่ขาดทุนเยอะเกินไปพี่ก็จะแห้งนะครับนั่น <laughs> ตอนนี้เต้นจนใครผมจะเป็นตะคริวอยู่แล้วนะครับผมยังไม่เจอที่ใช้เลยอะไรกันเนี้ยคอสมิกกับ exclusive กีกี้สองตัวให้ตายเหอะ เฮ้ย จะมาคว้า Dragon Drillman ออฟ master มันต้องตึงกว่านี้ดิครับนอนๆออฟสุดโหดในเกมเลยนะเว้ย Titan godly อะไรวะเนี่ย ดินทรงดินสอมันก็มาหมดเลยนะฮะผมไม่รู้ว่า rate ตัวละครในนี้ตัวไหนโหดสัตว์รัสเซียที่ผมจะไปได้นะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องกับ rate ตัวละครนี้เท่าไหร่นะฮะยังไงก็สามารถคอมเมนต์ติชมหรือด่าทอกันได้นะครับว่าพี่แลกผิดอ่ะพี่ไม่คุ้มเลยหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ย มาได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าผมน่ะไม่ค่อยรู้เรื่องเกมนี้เลยนะฮะเพิ่งมาเล่นแล้วก็มาเทศเลยคือแบบไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไร <laughs> คือแบบพี่เอาตัวโหดไปแลกตัวไก่ทำไมอ่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่มาแล้วเอ้ยอะไรวะเนี่ย Cosmic ตัวนี้อีกแล้วนะฮะ นี่มันไม่ได้กันเลยนะเนี่ย Cosmic ตัวนี้นะครับดูจาก rate ราคาแล้วเนี่ย ต่างกันเยอะมากๆนะฮะ แถมมาเป็น master ของพี่ด้วยนะเว้ย master เลยนะน้องๆไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้ผมก็เต้นไปแลกไปจนหำผมจะแห้งอยู่แล้วนะฮะกว่าจะเจอคนที่ใช่และโดนตาเฮ้ย เชี่ยเห็นแบบนี้ก็อุ่นใจอยู่นะแต่ว่า แลกผิดตัวหรือเปล่าน้องพี่ไม่ได้แลกตัวนี้นะ <laughs> พี่เปล่านะดูกันนี้ได้เท่าไหร่วะ ก็ประมาณ100 200 300 4 400เอ้ยเชี่ยกี่ร้อยวะเนี่ย1 2 3 4นะฮะก็ต่างอีกนิดนึงอีกนิดนึงเกือบได้แล้ว เกือบได้แต่พี่ต้องใช้ไงตัวนี้พี่ใช้นะครับยัง ได้แหละ เกือบ ได้นะฮะ ถือว่าขายแยกนี่คุ้ม ไปเทรดแยกคุ้มอยู่แต่ว่า พี่ไม่ได้ทำคลิปเทรดตัวนี้พี่ขอโทษ <laughs> พี่ขอโทษและมันก็มากันเป็นแถวเลยนะฮะแล้ว Dragon Titan Drillman ของพี่ล่ะมังกรน่ะโอ้โหพี่ไม่ได้อยากจะเทรดตัวนี้แต่ มันก็โอเคแหละตั้งกันนิดเดียว ถ้าออฟตึงๆนะ พี่ให้แล้วแต่ออฟมันยังไม่ตึงไงก็จะว่านั้นๆถ้า เต้นรอเทรดนี้พี่ไม่ได้แน่พี่ไปหาเองดีกว่าเราลองไปหยอด Titan Drillman กันดีกว่าครับเพื่อจะได้ตัวตึงอย่างตัวละครใหม่ <laughs> ถ้าคุณมันมีใจที่จะให้อ่ะนะนอนๆมันจะได้เปล่านี่จะออฟ master เลยนะเว้ยหยอดไปดึงตัวนะเผื่อเขาฟุกกดเยดขึ้นมาแล้วก็เฮรวยลั่นเลยทีเดียว <laughs> มันจะมีหรือเปล่านะฮะส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธกันทั้งนั้นแหละนี่ไงมันไม่คุ้มไงฮะ งั้นตอนนี้เราก็ไปไล่แลกกันก่อนนะครับรู้สึกว่า เรารอเนี่ยเราน่าจะแห้งนะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะเจอตึงเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างยาวนานมากๆและบูทดูก็จะล้างแล้วตอนเนี้ย ให้ตายเหอะขอตึงๆสักทีได้ไหมนี่แล้วกันนะฮะเราก็หยอดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ <laughs> เพื่อมันจะได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย หยอดไปทุกที่ที่มันมีให้หยอดนะครับทุกคนตึงๆส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธทั้งนั้นน่ะนั่นไงกูว่าแล้ว รอจนเหี่ยวเดี๋ยวข้อเสนอไม่โดนใจพี่ก็ไล่แหลกหยอดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละฮะนั่นนอน หยอดไปทั่วมั่วไปหมดเฮ้ยมาแล้วว่ะข้อเสนอขอตึงๆสักทีได้ไหมพี่จะเอ้ย อันนี้ได้นะเนี่ย อันนี้ได้เลยนะเนี่ยโอ้โห master ก็มาว่ะตัวนี้หาอยู่นะครับก็คือรอบที่แล้วเสียไปเนาะ <laughs> ตัวนี้ก็ได้นะ ว่าเป็นตัวละครที่ดีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้านี้ เอาสุด เอาเรื่องนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เชี่ยรายชื่อนี่คือเขาเซ็นลายเซ็นมาเทรดเองบอกว่าเฮีย เชี่ย นี่เขาเองเหรอ ใช่ไหมคนดังหรือเปล่าหรือคิดไปเองเนี่ยเขามาแลกเองเหรอถือว่าคุ้มนะอันเนี้ยได้อยู่นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆอีกนิดเดียวอะ เราขาดทุนที่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะแต่เราได้ตัวละครไปเล่น ก็โอเคแหละนะขาดทุนไหมก็นิดหน่อย2 3 4ก็ จากการคำนวณแล้วนะครับ มันก็ได้นะฮะ ได้ไหมน้อง น้องๆทุกคนคิดว่าการเทรดครั้งนี้พี่อึ้งหรือเปล่า ทึ่งและเสี่ยวไหมก็ แต่ก็ได้ลายเซ็นด้วยนะ ได้ลายเซ็นแล้วเจ้าตัวมาเทรดเองเหรอนี่คือเจ้าของลายเซ็นมาเทรดผมเองเลยใช่ไหมไอ้เหี้ย คนดังว่าใช่ไหม นะเจ้าของลายเซ็นมาเทรดผมเองเลยนะครับทุกตัวในนี้ก็จะมีลายเซ็นหมดเลยเชื่อ <laughs> ลายเซ็นหมดเลยครับน้องๆดูดิเชี่ยเชี่ยโอ้โหไม่รับได้ยังไงฮะ อย่างนี้ ก็แรมดีครับน้องนะฮะแต่มีลายเซ็นติดมาด้วยแล้วก็ออฟสุดตึงด้วยตัวนี้ใช้ได้นะเนี่ย ตัวไปลงด่านได้นะครับดีกว่า <laughs> Dragon Drillman แน่นอนเอาดิครับ ปฏิเสธได้ยังไงตึงขนาดนี้ตอนนี้นั่งคิดมาประมาณ5นาทีแล้วนะฮะเดี๋ยวเขาจะไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเขาปฏิเสธก่อนแล้วเราจะงานเข้ากดเขียวไปดินะฮะ แต่เราก็เสียดายเหมือนกันนะ แต่มันหาได้เรื่อยๆไงแต่เดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ มันหาไม่ได้แล้วอุ้ย แต่มันตึงด้วยไปลงด่านเวก็ตันเอาดิครับทุกคน ทุกคน นี่แน่เรียบร้อยนะฮะ เรายอมรับเทรดของเขาแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> เทรดมาขนาดนี้ก็เอาดิครับดูดินะฮะตึงอยู่แต่เดี๋ยวนี้ต้องไปรีออสไน และข้อสงสัยของผมนะฮะ ออสไนนะครับ มันกับออฟ master เนี่ย มันดีต่างกันยังไงครับอันนี้อยากรู้นะฮะ เฮ้ยไม่รู้เรื่องจริงๆนะทำไมหลายคนบอกว่าสไนดีกว่าวะเพราะอะไรอ่ะอยากรู้จริง นะฮะสไนดีกว่าหรอ ไม่รู้อ่ะหรือว่าผมจะควรจะเก็บออสไนมันให้หมดเลยวะหรือ master ดีกว่าวะ <laughs> เฮ้ยให้ตายเถอะแต่ตอนนี้แหละครับมันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะไปคลิป ลงด่าน 24 ชั่วโมงว่ามีตัวละครลงด่านแล้วครับนอนตึงขนาดนี้ ลุยกันนี่ครับรออะไร รอคลิปหน้าแล้วกันนะฮะแต่ตอนนี้คุ้มอยู่ ตัวนี้ได้นะเนี่ยเอาเรื่องนะเนี่ยตัวนี้ก็ไปเทต่อได้นะครับมาได้ตัวดีๆบ้างอะไรเงี้ย ไอ้เขาบอกว่ามี10ตัวจริงๆไม่ใช่10นะครับแม่งบั๊กฟักเกอร์ คุ้มไหมไม่รู้ถ้าคุ้มก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เพราะพี่ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ <laughs> ไม่รู้เฮียเลย
ลุงช็อปร้านสุ่มตัวละคร Toilet Tower Defense แต่ไม่ได้สุ่มแบบธรรมดา สามารถ re point คืนได้ ไม่เกลือ 100%มีกล่องที่ไม่ต้องลุ้นเกลือเลยก็มีนะครับ และสามารถอัปเกรดตัวละครมารวมกันเป็นตัวตึงได้ ตรึงเปี้ยๆอย่างกระหนังยางกันเลยทีเดียวล่ะฮะ ส่วนตัวละครสารับรางวัลน่ะเหรอง่ายๆครับ ทักมาที่หน้าแอปฟ้าน้องจินดุดนมดมชาครับผม